สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทีวีอีสานร่วมใจคนไทยบ่ถิ่มกันครับทางช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที ทีวีอีสานรับชมใน ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับแล้วก็รับชมทาง Facebook Fanpage เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสานครับหรือว่าโทรมาสอบถามกันได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก ห้า เจ็ด หก เก้า ครับ ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก ห้า เจ็ด หก เก้า ครับเพราะก็สินำบทเสนอบทบาทภารกิจของหน่วยงานต่างๆบ่ว่าสิเป็นภาครัฐภาคเอกชนที่หาแนวทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ โดยเฉพาะการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง หลายคนหลายกลุ่มโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดหรือว่ากรุงเทพมหานครต้องกลับภูมิลำเนา กลับมาแล้วหลายคนเครียดครับคุณผู้ชมเครียดว่าสิเฮ็ดอีหยังดี หลายคนก็คิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดอีหยังต่อการเกษตรแบบใดจังสิดีมื้อนี้ครับมีอีกหนึ่งกลุ่มเกษตรกรตัวอย่างครับที่เพิ่นประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้ครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยเป็นเกษตรกรที่ยากจนที่สุดในหมู่บ้าน ปัจจุบันนี่ครับบริหารเงินในกลุ่มนี่เกินสิบล้านบาท ซึ่งขาดบ่ได้ครับมีหน่วยงานที่เข้ามา ให้การสนับสนุนให้การซอยเหลือคือสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นครับโดยโครงการอีหยังมื้อนี้มาคุยกันทางรายการได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสองท่านครับ ท่านแรกครับท่านสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นท่านณัฐพลแป้นนอกครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีผู้ชมครับ
ท่านที่สองครับขวามือสุดครับท่านประธานกลุ่มเกษตรกรทำนาเศรษฐกิจพอเพียงตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นท่านฉัตรนพวัฒน์วีรศักดิ์สวัสดีครับพี่ฉัตรครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ก่อนอื่นคุณผู้ชมครับเพื่อจะให้เห็นภาพชัดเจนด้วยการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ท่านสหกรณ์ครับหลายคนเครียด
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนเครียดแหละพอไปทำงานกรุงเทพไม่ได้โรงงานบางโรงงานปิดตัวลง
ใช่ครับ
กลับมาอยู่บ้าน
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นหนึ่งพื้นที่ตัวอย่างในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นคือตำบลกุดน้ำใส
ครับ
ขออนุญาตทางพี่ช้างพี่ฉัตรนะครับว่า ความลำบากที่เกิดขึ้นตั้งแต่รอบแรกจนถึงปัจจุบันนี้ที่พี่น้องเกษตรกรประสบปัญหาของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยลำบากกันแค่ไหนครับ
สำหรับตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองนะครับแถวนั้นก็มี ดินดำน้ำดีลำน้ำพองผ่านการระบาดโควิดระลอกแรกเมื่อปีก่อนนั้นน่ะ
ครับ
ปรากฏว่าประกาศปิดตำบลปิดสิบหมู่บ้านนะครับจะไปซื้อข้าวปลาอาหารมาอุปโภคบริโภคก็ไม่ได้ก็เป็นความโชคดีของตำบลนี้ที่มีกลุ่มเกษตรกรนิติบุคคลในสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์
ครับ
ได้รับเงินโครงการทำนาปลูกข้าว
เป็นกลุ่มที่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงถึงการเข้ามาช่วยเหลือของทางสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นเพราะว่าวันนี้เรามีพี่เลี้ยงที่สำคัญที่คอยดูแลไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังดูแลพี่น้องเกษตรกรจนพี่ช่างให้บอกว่าก่อนหน้านี้พูดได้เต็มปากเลยว่าคือจนที่สุดปัจจุบันนี้แหละฮะ
นะ ปัจจุบันนี้นะครับก็คือกลุ่มเกษตร
รวยที่สุด
<laughs> ก็ได้รับความเมตตานุเคราะห์จากนายทะเบียนกลุ่มเกษตรกรปัจจุบันนี้วงเงินกู้ยืมค้ำประกันของเราเนี่ยสิบเจ็ดล้านสองแสนบาท
จากจนที่สุด
นะครับ
นะคุณผู้ชมตอนนี้มาบริหารจัดการเงินในกลุ่มหลักสิบล้านบาทมากกว่าสิบล้านบาทเดี๋ยวเราจะมาคุยว่าเงินตรงนี้จากจนที่สุดมาบริหารเงินตรงนี้ได้อย่างไรก่อนอื่นครับทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นเนี่ยฮะให้ความสำคัญในเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าเราต้องดูแลพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะกลุ่มที่เราดูแลอยู่ภาพรวมของทางหน่วยงานเราที่เราเป็นห่วงเนี่ยเราให้ความสำคัญต่อปัญหานี้ไงครับ
ครับต้องขอย้อนไปตรงภาพรวมของจังหวัดขอนแก่นก่อนนะครับว่าในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีสหกรณ์ที่เป็นนิติบุคคล แล้วก็สังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสหกรณ์นะครับมีสมาชิกกว่า สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คนนะครับแล้วก็มีกลุ่มเกษตรกรเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด กลุ่มนะครับมีสมาชิกอยู่หมื่นกว่ารายนะครับในส่วนตรงเนี้ย สามแสนสองหมื่น กว่ารายที่เป็นสมาชิกเนี่ยนะครับทั้งสหกรณ์และก็กลุ่มเกษตรกรที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดดูแลเนี่ยนะครับจากภาวะโควิดครับคุณต่อมเนาะ
ครับ
ก็ก็จะมีคนตกงานรายได้หดหายจากที่เคยรับจ้างสี่ห้าพันเอารายได้ส่วนนี้ส่งมาให้พ่อแม่บ้างหรือว่าพ่อแม่รับจ้างเองแล้วก็ส่งชำระหนี้ให้กับกลุ่มเกษตรกรแล้วก็สหกรณ์บ้างได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับเป็นอย่างมากทีนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเองเนี่ยก็มีตัวช่วยนะครับก็คือในส่วนของการออกไปแนะนำสมาชิกนะครับให้ทำการส่งเสริมอาชีพนะครับซึ่งเดิมทีที่เขาเคยปลูกหรือเคยทำกิจกรรมเฉพาะถ้าจะทำนาเสร็จจากหน้านาก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ให้แนวไปว่าให้ไปทำโครงการส่งเสริมอาชีพซึ่งหลายๆสหกรณ์สมาชิกหลายๆท่านทั้ง
ครับ ครับ
สามแสน กว่าคนเนี่ยก็เราก็ได้ออกไปผ่านทางสหกรณ์แล้วเนาะสหกรณ์ที่สังกัดทั้งยี่สิบหกอำเภอของเราเนี่ยนะครับให้ทำการเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกพืชโดยเฉพาะเรื่องผักเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยตลาดบางแห่งก็ปิดนะครับเราก็ปลูกผักของเรานี่แหละกินเองนะครับก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายครัวเรือนของเรา
ครับ สบายใจด้วยปลอดภัยด้วย
สบายใจ ปลอดภัยด้วยครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเองก็มีเงินทุนในส่วนของที่จะเข้าไปสนับสนุน กรมส่งเสริมสหกรณ์นี่มีอยู่สองกองทุนนะครับ
ครับ
กองทุนหนึ่งก็คือกองทุนพัฒนาสหกรณ์อันนี้จะให้สหกรณ์ทุกประเภทกู้
อืม
ซึ่งเป็นเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับดอกเบี้ยต่ำไม่เกิน
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็ให้สหกรณ์เอาไป ปล่อยให้กับสมาชิกกู้ต่อซึ่งมีหลายวัตถุประสงค์นะครับไปทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมผลผลิตไม่ว่าจะเป็นการจัดหาสินค้ามาจำหน่ายก็เป็นเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมีเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์เนี่ยหนึ่งร้ ร้อยสามสิบแปด ล้าน
ครับ
ให้กับสหกรณ์กู้นะครับแล้วก็จะมีเงินอีกกองหนึ่งก็คือกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรเนี่ยมีกลุ่มเกษตรกรที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยร้อยกว่ากลุ่มนะครับแล้วก็มีกลุ่มที่มีคุณสมบัติจะมาใช้บริการเนี่ยอยู่ประมาณแปดสิบกลุ่มนะครับเงินก้อนนี้มีอยู่ประมาณสักยี่สิบล้าน
ครับ โอ้
นะครับซึ่งทางกลุ่มท่านพิชัดเองก็ได้มาใช้บริการนะครับย้อนหลังไปสัก
สมัยฟองสบู่แตก
ใช่
เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน
ครับ
ครับ
ซึ่งกลุ่มกุดน้ำใสของเรานี่ก็มาใช้บริการเริ่มตั้งแต่ล้านกว่าๆจนสูงสุดที่เคยได้ใช้บริการไปก็สี่ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรเนี่ยจะกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรเนี่ยเป็นเงินทุนดอกเบี้ยต่ำจริงๆครับไม่คิดดอกเบี้ย
ครับ
ส่งแต่ต้นส่งแต่ทุนคืน
ครับ
นะครับอันนี้ก็ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยเอาเงินทุนเหล่านี้ลงไปให้กลุ่มเกษตรกรให้สหกรณ์ได้มีทุนที่จะไปต่อยอดไปทำส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิกในช่วงโควิดในช่วงที่เราเจอปัญหานะครับครับ
ครับอย่างในความลำบากที่พี่น้องเกษตรกรประสบปัญหากับโควิด สิบเก้า ความโชคดีก็ยังมีอยู่ คือพี่น้องเกษตรกรบางคนมีพื้นที่เยอะ เพราะด้วยความที่เรามีพื้นที่เยอะ เราก็สามารถบริหารหรือว่าจัดการตรงนั้นได้ โชคดีไปอีกก็คือเรามีเงินทุน เรามีหน่วยงานของสหกรณ์จังหวัด
ครับ
กระจายไปทุกอำเภอ
ครับ
มาที่เรื่องของสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ด้วยความเครียด หลายคนอาจจะเครียด ไม่รู้จะทำอะไรดี ไม่รู้จะเลี้ยงอะไร ปลูกอะไรดี ด้วยความเข้มแข็งของสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ด้วยความเข้มแข็งเช่นเดียวกันของประธานกลุ่ม วันนี้ถึงได้นำมาเป็นตัวอย่างในการพูดคุยและสนทนา ให้คุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตอนนี้มีกำลังใจว่าอ่ะอย่างน้อยเครียดอย่างเงี้ย
ครับ
ทำแบบนี้แหละประสบความสำเร็จ ท่านสหกรณ์ครับ ท่านณัฐพลครับ นี่เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างที่ภายใต้การดูแลของทางสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น
ครับ
มีแบบนี้อีกเยอะไหมฮะในขอนแก่น
เยอะครับเยอะครับมีมีอยู่ในพื้นที่ทั้งยี่สิบหกอำเภอของจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับที่เป็นกลุ่มเกษตรกรที่ก่อนที่จะมาถึงกลุ่มนี้นะครับที่จะเข้าโครงการได้นะมันมีตัวหนึ่งเป็นตัวชี้วัดก็คือเรื่องมาตรฐานของกลุ่ม
ครับ อำเภอ ครับ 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 ครับ
นะครับกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้ทำมาตรฐานของกลุ่มเอาไว้นะครับว่าถ้ากลุ่มไหนอยากจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็ต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งมาตรฐานนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับมีมีแค่ห้าข้อมีห้าข้อหนึ่งท่านต้องปิดบัญชีให้ได้คุณสมบัติที่สองเนี่ยมีธุรกิจอย่างน้อยหนึ่งอย่างอันที่สามเนี่ยนะครับต้องจัดประชุมใหญ่เพื่อชี้แจงผลการดำเนินงานให้สมาชิกได้ทราบภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
ไม่ได้เยอะไม่ได้มีร้อยกว่าข้อ <laughs> ครับห้าข้อ ครับ
ก็นับจากสามสิบเอ็ดมีนานะครับไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันข้อสี่เนี่ยมีกำไรและมีการจัดสรรตัวที่ห้าก็คือเรื่องเอ่อไม่มีข้อบกพร่อง
ขอให้มีคุณสมบัติ ห้า ข้อนี้คุณสามารถกู้ได้ผมเริ่มสนุกแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยสถานการณ์ของของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แต่กลุ่มนี้บริหารจัดการได้ จัดการได้จนถึงขั้นเคยออกปากว่าจนที่สุดในตำบล กล้าบอกว่าตัวเองจนที่สุดในตำบล ตอนนี้บริหารเงินหลักสิบ สิบล้าน
ครับ
กล้าบอกเลยว่าโอ้โหเมื่อกี้ถามผมหน่อยว่าผมได้กำไร ปีหนึ่งกี่บาทจนผมตกใจคุณผู้ชมครับ ถามแล้วอีหลีเพิ่นได้กำไรอีหลีต่อปีอีหลีนี่คือความเข้มแข็ง ช่องทางการติดต่อขอมาดูงานศึกษาดูงานที่กลุ่มเราในติดต่อช่องทางไหนครับ
สะดวกที่สุดก็คือที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นเนี่ย
แจ้งพิกัดได้เลยครับอ๋อมาที่นี่เลย <laughs> อ่ะช่วงท้ายรายการแล้วครับท่านให้ท่าน ณัฐพลแป้นนอกท่านสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นให้กำลังใจพี่น้องประชาชนหน่อยโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรภายใต้การดูแลของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นเนี่ยให้สู้กับโควิด สิบเก้า ยืนยันความมั่นใจว่าเรายังอยู่เคียงข้างพี่น้องเกษตรกรนะให้พี่น้องเกษตรกรอุ่นใจหน่อยครับ
ครับก็ พี่น้องเกษตรกรที่ที่ประสบปัญหานะครับคิดว่า ในส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับก็ยังเป็น ส่วนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาชีพในการที่จะใช้เงินทุนต่างๆที่จะเอาลงไปประกอบอาชีพในในส่วนที่ทำเป็นอาชีพเสริมให้กับให้กับตัวเองนะครับเพื่อที่จะมีรายได้เสริมในส่วนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับก็ ถ้าในกลุ่มใดนะครับที่มีความประสงค์ที่จะ ใช้บริการของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับก็ขอเชิญติดต่อได้นะครับในโอกาสที่โควิดช่วงนี้นะครับจังหวัดขอนแก่นเองก็ยังก็ยังก็ยังเยอะอยู่นะครับยังเยอะอยู่ก็ขอให้ท่านปฏิบัติตามหลักของกระทรวงสาธารณสุขนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะหน้ากากห้ามกาดกาดอย่าตกหน้ากากใส่ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะในเรื่องวัคซีนนะครับตอนนี้เริ่มเป็นเข็มสามก็ภาวนาว่า
ครับ
ใน ในเวลาอันใกล้นี้ก็ขอให้โควิดพ้นจากจังหวัดขอนแก่นแล้วก็พี่น้องประเทศไทยทั้งหมดนะครับว่าเราไม่ต้องมีโรคโควิดกันแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็อยากเห็นแบบนั้นนะครับเราจะได้ใช้ชีวิต ในภาคปกตินะครับทำมาหากินอย่างเหมือนเดิมนะครับก็จะได้ใช้ชีวิตกันอย่างเป็นปกติต่อไปนะครับ
ครับก็ขอบคุณมากครับกับกำลังใจให้ ดูแลสุขภาพตัวเราเองกันด้วยนะครับก็เป็นเป็นเรื่องราวของการช่วยเหลือครับของสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นกับการฟื้นฟูอาชีพให้เกษตรกรในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เป็นอีกหนึ่งชุมชนตัวอย่างคุณผู้ชมครับที่มีความเข้มแข็งบริหารจัดการ ต่อให้มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพิ่นยังบริหารจัดการได้ในตอนนี้ครับวันนี้ขอบคุณหลายๆขอบพระคุณท่านสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นท่านณัฐพลแป้นนอกขอบพระคุณท่านประธานกลุ่มเกษตรกรทำนาเศรษฐกิจพอเพียงตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นท่านฉัตรนพวัฒน์วีรศักดิ์ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ หมดเวลาของรายการทีวีอีสานร่วมเซลให้บอทีมกันแล้วครับผมและแขกรับเชิญทั้งสองท่านพร้อมกับทีมงาน เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสานต้องจากลาไปแล้วครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ